ขณะนี้นะครับที่ศูนย์ ที่ศาลาพระเกี้ยว ซึ่งเป็นการเปิด ความร่วมมือร่วมกันระหว่างมูลนิธิ เพื่อนพึ่งพาสภากาชาดไทย และ Chulalongkornมหาวิทยาลัย เราก็ได้มีกิจกรรมต่างๆ มาอย่างต่อเนื่องครับตั้งแต่แรก โดยในแต่ละวันนั้นเราจะมีการผลิตอาหารที่พร้อมรับประทาน ซึ่งเราตั้งเป้าไว้ว่าจะได้ประมาณ 10,000 จะเพิ่มเป็น 20,000 แล้วก็อีกจำนวนหนึ่งนะครับ เพื่อไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่เดือดร้อนที่อยู่ห่างไกลที่สุดให้มากที่สุดเท่าที่มากได้นะครับ ตอนนี้ก็ดำเนินการในวันละ2มื้อด้วยกันนะครับ ขณะนี้เราก็ได้มีการที่จะรวบรวมสิ่งของต่างๆ เป็นถุงยังชีพ เพื่อเข้าไปแจกจ่ายกับประชาชนเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งก็จะออกไปตามจุดต่างๆ ซึ่งพื้นที่น้ำท่วมนั้นก็กระจายไปเรื่อยๆนะครับ เราก็พยายามจะไปให้ถึงในจุดต่างๆ เหล่านั้น อีกอันหนึ่งคือที่ศูนย์พึ่งพิงเพื่อนพึ่งพาจุฬาลงกรณ์นะครับ ซึ่งจัดตั้งที่ศูนย์กีฬาในร่มณถึงวันนี้เนี่ยมีคนเข้ามาพักแล้วนะครับ ประมาณ 150 คน โดยคนที่มาพักนั้นเนี่ยเราก็จะมีการซักประวัติ แล้วก็มีการทำทะเบียน แล้วก็มีการคัดกรองนะครับ เพื่อจะให้ใครที่มีการเจ็บป่วยแค่เล็กน้อยเราก็ให้การรักษาที่ที่นั้น ถ้าเจ็บป่วยรุนแรงก็จะส่งไปที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ ซึ่งจะมีแพทย์คอยดูแลรักษา ในขณะเดียวกันที่ศูนย์พักพิงเองเนี่ยเราก็จะมีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ซึ่งมีทั้งแพทย์พยาบาลเนี่ยมาช่วยดูแล คนที่มาพักพิงอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ดำเนินการอยู่ แล้วถ้าใครมีแนวโน้มที่จะเจ็บป่วยด้วยโรคติดต่อ เราก็จัดมาพักอยู่ในที่ที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นที่ที่จะสามารถกักกันเชื้อโรคได้ แล้วก็ในระหว่างนั้นก็จะมีนักจิตวิทยาไปช่วย พูดคุยต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้ามีปัญหาถึงขั้นรุนแรง เราก็จะมีห้องแยกสำหรับนักจิตวิทยาไปพูดคุยด้วย ในทุกๆวันเนี่ยเราจะให้มีกิจกรรมในระหว่างผู้ที่มาพักพิงนะครับ ไม่ให้อยู่เฉยๆซึ่งกิจกรรมนั้นมีหลายรูปแบบ ตั้งแต่หากิจกรรมที่ให้ผู้พักพิงเหล่านี้เนี่ยเข้าไปร่วมกิจกรรมช่วยเหลือกิจกรรมจิตอาสาในที่ต่างๆ ซึ่งเรามีอยู่นะครับ เช่นมาช่วยในการเอาข้าวบรรจุ ในถุงกับข้าวบรรจุในถุง หรือการแพ็คของต่างๆ เพื่อส่งไปแจกจ่ายอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมสันทนาการ มีให้อ่านหนังสือ มีสอนหนังสือ แล้วต่อไปก็จะมีการฝึกสอนอาชีพต่อไปนะครับ ครับทั้งหมดนั้นเป็นความร่วมมืออย่างดีระหว่างมูลนิธิเพื่อนพึ่งพาสภากาชาดไทย แล้วก็ Chulalongkornมหาวิทยาลัยครับ
ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ ศาลาพระเกี้ยวที่มหาลัยจุฬานะคะ ก็มาช่วยเขาแพ็คของน้ำท่วมกันค่ะ <laughs> ก็วันนี้เพิ่งมาทำเป็นวันแรกอะค่ะ อ๋อก็คือพอดีมีพี่ชายเรียนอยู่ที่นี่ค่ะ ก็เห็นพี่บอกว่าที่นี่เขามีให้ช่วยทำก็ว่างๆก็เลยมาช่วยทำค่ะอ๋อก่อนหน้านี้ก็ช่วย ขนทรายแล้วก็ฝึกทำกระสอบทรายอยู่ที่วิทยาลัยแพทย์อะค่ะ ก็สู้ๆอะค่ะก็ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ช่วยกันเท่าที่ทำได้อะค่ะ ค่ะ
ชื่อชยานีนิธิพิษค่ะ จากคณะวิทยาศาสตร์ปีหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสีดาพรทองสุนทรจากรัฐศาสตร์ปีหนึ่งค่ะ
ก็วันนี้ก็มาแพ็คของกันนะคะ มาเป็นครั้งแรกอะค่ะตรงนี้ก็ เป็นผ้าอ้อมเด็กอะค่ะกำลังช่วยเขาจัดของอยู่อะค่ะ
ค่ะก็เราก็นับนะคะ นับจำนวนของผ้าอ้อมนะคะ แล้วก็แบบช่วยเขาแพ็คลงกล่องอีกทีนึงค่ะ
เพื่อนๆบอกต่อกันมาค่ะ แล้วก็แบบดูในทีวีเหมือนเมื่อวาน มีองค์พาเสด็จมาค่ะ แล้วหนูก็แบบทราบข่าวจากในทีวีพอดีก็เลยสนใจอยากช่วย เพราะว่านั่งอยู่บ้านเฉยๆดูทีวีแล้วมัน <laughs> แบบว่างๆอะค่ะ ก็เลยแบบอยากมาที่นี่ก็เลยลองดูที่บ้านยังไม่ประสบอะค่ะ ยังพอออกมาช่วยได้ค่ะ ก็เลยออกมา
ก็ขอให้มีกำลังใจที่เข้มแข็งนะคะ แล้วก็มีสติค่ะ แบบสติเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะคะ ถ้าเราแบบขาดสติเราก็อาจจะแบบ ฟุ้งซ่านวิตกจริตมากเกินไปอะค่ะ ก็ขอให้เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ อย่าชะล่าใจแต่ก็อย่าคิดมากมากเกินไปนะคะ แล้วก็ถ้าเราไม่เดือดร้อนอะไรเราก็จะยังมาช่วยอย่างนี้ต่อไปค่ะ สู้ๆนะคะ
ก็ขอให้คนไทยมีกำลังใจที่เข้มแข็งนะคะ ก็พวกหนูก็เยาวชนไทยก็คงมาช่วยมากสุดก็ได้แค่แพ็คของอะค่ะ ก็ขอส่งกำลังใจให้นะคะ อย่ายอมแพ้นะคะ สู้ๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจูนะคะ เป็นนิสิตเก่า จากคณะจิตวิทยาค่ะ ก็ตอนนี้ก็มาช่วยในส่วนของยาเวชภัณฑ์ต่างๆนะคะ ก็คือในส่วนนี้ ลักษณะของการแบ่งแยกเนี่ยก็จะเป็นยาภายนอกกับยาภายใน แล้วก็ส่วนยาเนี่ยก็จะมีทั้งพวกที่ รักษาโรคน้ำกัดเท้าแล้วก็ทำแผลทั่วไปอะค่ะ ค่ะ ก็ออกมา ช่วย ออกมาจากที่พักก็ประมาณ 9:30 อะค่ะ ก็สำหรับผู้ประสบภัยทุกท่านนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย คิดซะว่านี่คือเป็นบทเรียนของเราที่เราจะได้รู้ว่าเพื่อนคนไทยของเราทุกคนเนี่ยยังเป็นกำลังใจให้เราเสมอนะคะ เราไม่เคยทอดทิ้งใครอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็พวกเราก็เช็คสต็อกค่ะ ที่จริงก็เช็คทุกวันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้กำลังเตรียมแผนรองรับ เพราะว่าพอเปิดศูนย์อพยพปุ๊บอะของจะลงเยอะขึ้นนะคะ ก็เลยจะจัดหมวดหมู่ใหม่อะค่ะ แล้วก็แบ่งขึ้นไปชั้น2ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อจะให้รองรับกับอนาคตที่กำลังจะมาถึงค่ะ ก็เลยต้องวางแผนเหมือนกับ warehouse ใหม่อะค่ะ แค่นี้ค่ะ ตอนนี้ทำอยู่ แล้วก็เตรียมตัวกลางวันนี้จะมีการขัดส้วมนะคะ ก็เตรียมตัวเตรียมของกันอยู่ค่ะ แค่นี้ค่ะ อ๋อ ตอนนี้เป็นวิศวะอะค่ะ วิศวะค่ะ อ๋อ เป็นวิทยาจุฬาค่ะ วิทยาจุฬาก็คือมีการแบ่งงานแบบคุยงานกับทางจุฬาตัวอบจเอง แล้วก็เราก็มาทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
ที่มาช่วยกันเนี่ยเหรอก็คนจุฬาทั้งนั้นแหละค่ะหน่วยงานในจุฬาแล้วก็ บางคนเขาอพยพมาอยู่เขาก็มาช่วย ค่ะ เราก็เริ่มตักตั้งแต่6 โมงเช้า วันต่อวันค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าแต่ละวันนี่แกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะออเดอร์ ค่ะ ก็นี่ก็อย่างที่บอกแต่ต้นนะพี่ว่าพี่จะมาทุกวันถ้าน้ำยังไม่ท่วมนะถ้าน้ำท่วมถ้าไม่เห็นหน้าพี่ที่นี่แสดงว่าน้ำบ้านพี่ท่วมแล้ว อยากเป็นกำลังใจให้เนาะไหนๆมันก็เกิดอย่างนี้ขึ้นแล้วทุกคนอย่าท้อถอย พยายามก่อนอื่นช่วยเหลือตัวเองก่อนช่วยเหลือตัวเองให้ดีที่สุดก่อนพยายามเตรียมตัวตัวเองให้ดีที่สุดก่อนแล้วก็ความช่วยเหลือตามไปจะช้าจะเร็วแต่ยังไงทุกคน ทางที่อยู่เบื้องหลังเขาก็คิดถึงแล้วเขาก็อยากจะช่วยเหลือทั้งนั้น แต่บางครั้งบางคราวเนี่ยอยู่ลึกมากหรือว่าอยู่ไกลมากแล้วก็เรา ไปไม่ถึงก็อย่าน้อยใจ ค่ะ